ได้ครับ
โอเค ค่ะ
ไปจ้า
อ่ะต้องบอกก่อนสวัสดีคุณระวีและคุณราณีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ต้อง
สวัสดี
ครับ
บอกว่าตอนนี้
ค่ะ
สวัสดีครับ
เอ่อกระแสเนาะ
ครับ
เขาเรียกว่ามันเข้มข้นมากเป็นไงบ้างคะเราไปเป็นลูกสะใภ้ที่ต่อปากต่อคำมากค่ะสำหรับ อี พี ล่าสุด
เราต้องสู้ชีวิตค่ะเพราะว่าม้าเหมยแล้วก็สะใภ้ทั้งสามก็คือจัดมาให้เต็มมาก
อืม อืม
เราก็เลยรู้สึกว่า เราต้องอยู่ให้ได้อะเพราะว่าเราก็รักระวีมากค่ะเราก็เลยต้องอยู่ให้ได้
อืม
ต้องบอกว่า feedback ล่าสุดอะมันเป็นแบบเขาเรียกว่าหลายๆคนพูดถึงมากอะไรอย่างเงี้ยเป็นไงบ้างสำหรับตัวเราเองทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ดีใจค่ะที่คนได้เห็น character ที่มันเปลี่ยนไปบ้าง เพราะว่าที่ผ่านมาพี่เล่นเป็นแสบซนแก่น โอ้โห แต่ว่าเรื่องนี้ก็คือเราเปลี่ยน look ไปเลย แล้วก็มีการต่อปากต่อคำกับม้าเหมย คือใช้คำพูดเชือดนิ่มๆ ไม่จำเป็นต้องเสียงดังโวยวายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่อย่างอย่างตัวพีคเองเราหลายคนมองว่ามันเหมือนสะท้อนตัวตนการเป็นลูกคนกลาง
ครับผม อ๋อครับ
ออกมาในยุคสังคมปัจจุบันได้เยอะมากอะไรอย่างเงี้ยเราเรารู้สึกยังไงที่คนมองไปอย่างนั้นเลย
ครับผม โอ้โฮ ชื่นใจนะครับ พอดีพีเป็นลูกคนเดียวเนาะในชีวิตจริงแล้วแบบ อ่า มีคนหลายคนมากที่แบบ feedback กลับมาแล้วบอกว่า เออ เหมือน เหมือนเขา เหมือนเราเข้าไปอยู่ในใจของ ของคนดู แล้วก็การเข้าไปอยู่ในใจของคนที่เป็นลูกคนกลางจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยรู้สึกว่า โอ้โฮ แบบมัน มัน มัน มันชื่นใจมากครับในฐานะนักแสดง
เอออีก moment หนึ่งหลายคนมองว่าตายแล้วคู่คู่นี้เขาดูรักกันเนาะในเรื่องเขาดูแบบโอ๊ยมัน in love มาตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้ก็คือยังไงบ้าง
ครับ โอ้โฮ
ความน่ารักของเราในเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ในเรื่องก็ผ่านมาด้วยกันเยอะเนาะ เยอะมาก ๆ ครับ เยอะมาก ๆ ตั้งแต่วันแรกที่เจอจนถึงแบบ ณ ตอนนี้ที่ราณีเข้ามาแล้ว เรายังจะต้องมาสู้กับสะใภ้ทุกคนอีก มีเรื่องต่าง ๆ อีก เดี๋ยวนี้จะมีเรื่อง น่าจะเห็นกันแล้วแหละ จะมีเรื่องที่เกี่ยวกับพินัยกรรมเนาะ อันนี้ก็เป็นฝ่ายรับจบกัน สอง คนด้วย อะไรอย่างเงี้ยครับ
กับบทบาท
เริ่มแบบว่าเคมีมันเริ่มแบบลงตัวอะไรยังไงไหมสำหรับเราที่ว่าเราทั้งคู่อะค่ะเคมีของเรา
ก็ ก็เหมือนเราได้ทำงานมาตลอดเนาะ พอเราเจอกันช่วงโพรโมตละครมันก็เหมือนแบบได้ ได้ remind กันเรื่อย ๆ ด้วยครับ แล้วก็ได้ อ่า มีกิจกรรม อ่า ที่เราสามารถแบบว่า อะ มอบให้กับแฟนคลับทุกคนได้ด้วยเหมือนกัน เยอะพอสมควรเลย
แต่คนมองว่าเคมีมันดูเข้าดีเข้าใจอะไรอย่างเงี้ย
ดีใจขอบคุณมากค่ะ
เราไปเออเราไปเขาเรียกว่าไปสานสัมพันธ์เคมีกันยังไงบ้างสำหรับตัวเราเองเพราะว่าพี่ๆหลายๆคนก็จะมองว่าลุคเรามันจะแบบแก่นกร้าวเนาะเออ
คิดว่าสิ่งสำคัญเลยคือการที่เราทั้งสองคนแล้วก็นักแสดงทุกคนเชื่อในการเป็นตัวละครนั้นๆเพราะว่าเคมีน่ะพีมองว่ามันเกิดจากความเชื่อที่เราเป็นตัวละครนั้นจริง
อืม
ๆ แล้วก็การแสดงล้วนๆเลยค่ะ
อ่า
ครับ
อย่างพีคเองล่ะเพราะว่าหลายคนก็มองว่าเฮ้ยมันกลายเป็นผู้ชายที่แสนดีจริงๆหลายคนอยากจะเป็นอยากจะมาเป็นสะใภ้กลางมาก
อยากเป็นรานี
<chuckles> อยากเป็นราณี
เอออยากเป็นซ้อกลางมาก
โอ้โฮ ก็ดีใจครับ เพราะว่าเหมือนเราในฐานะนักแสดงเนาะ เราได้ อ่า ถ่ายทอดตัวละครเนี้ยมาอย่างเต็มที่แล้ว ตั้งแต่อ่านบทแล้วก็รู้สึกว่า เออ ตัวละครทั้งราณีแล้วก็รวีอะ เขารักกันมากจริง ๆ แล้วก็ในขณะเดียวกันกว่าจะฝ่ามาถึงทุกวันเนี้ย มัน มันไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ เลย แล้วหลังจากนี้ต่อไปอีก มันมีเรื่องต่อไปอีก อะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกแบบ happy มาก ๆ ครับ ดีใจ
Feedback ดีขนาดนี้แล้วอยากให้ฝากเนาะเพราะว่าเห็นบอกว่า อี พี ต่อจากเนี้ย
โอ้โห
คือเดือดแน่
ก็ อี พี ต่อไปนะครับ ก็ทุกคนน่าจะเห็นใน teaser กันสักนิดนึงแล้วแหละ เป็นเขาเรียกว่าเรื่องตั้งแต่ต้นจนจนถึงตอนเนี้ย วันจันทร์ที่จะถึงนี้คือวันที่ครอบครัวจะเปลี่ยนทุกอย่างหมดเลย
เรียกว่าศึกสายเลือดได้ไหม
ครับผม เรียกอย่างนั้นเลยก็ได้
เออ
อาจจะเป็นอย่างนั้นเลย
เราล่ะเขาเรียกว่าต้องเป็นตัวกลางคอยประสานตลอดรอบนี้เราจะยังไงบ้างสำหรับสะใภ้กลาง
เอ่อสมัยกลางก็คอย support
อืม
สามีระวีเต็มที่ค่ะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็คือจะอยู่เคียงข้างระวีตลอด แล้วก็เป็นเหมือนเขาเรียกว่าผู้ช่วยคิดเสมอไม่ว่าจะเกิดอะไรแล้วก็ คือไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรอ่ะ เรารู้สึกว่าทั้งระวีและราณีคือคุยกันตลอดที่ว่าความสัมพันธ์ของครอบครัวที่ดีคือการที่คอยปรึกษากันได้ คอยคุยกันเสมอ แล้วก็คอยห่วงใยซึ่งกันและกันเพราะว่าสิ่งเนี้ยเป็นเหมือนหัวใจสำคัญเป็นหัวใจที่มันเป็นเหมือนกรงเหล็กที่มันทำให้ ไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรก็แล้วแต่ค่ะ ไม่มีใครสามารถมาแยกความสัมพันธ์ของเราได้ แม้ว่าจะมีความขัดแย้งหรือว่าปัญหามากมาย
แต่เราก็ไม่เคยตุยให้กับสะใภ้คนอื่นเลยนะ
ผมไม่ยอมครับไม่
แน่นอนค่ะไม่ได้
เห็นไหม
ดูว่าไม่ยอมเลย
ออกมาแล้วออกมาแล้วใช่ไหมเออ
ไม่ได้เพราะว่าถ้าถ้าเรายอมปุ๊บอะคือสามีเราหนักมากๆอยู่แล้วแล้ววีก็คือหนักหน่วงถ้าเรายอมอีกเขาจะต้องมาเป็นห่วงเราอีก
อืม
เพราะฉะนั้นพี่มองว่าตัวราณีเองก็ต้องเข้มแข็งพอที่จะคอย support เราวีได้ตลอดเวลา
ให้ฝากดีกว่า
ครับ
สำหรับหลายแฟนๆที่ยังอุ๊ยจะอดใจไม่ไหวแล้วอยากถึงวันจันทร์แล้วอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ก็ครับสำหรับวันวันจันทร์นี้เนาะละครเรื่องแสนรักก็เดินทางมาครึ่งเรื่องแล้วนะครับผมใครที่อดใจรอไม่ไหวอีกแป๊บเดียวครับเราจะได้เห็นจะใช้คำว่าอะไรดี <laughs> ใช้คำว่า
ความเข้มข้นเออ
ความเข้มข้นที่มันมากขึ้นกว่าเดิมแล้วกันครับผม
ค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่พลาดตอนหลาย ๆ ตอนไป แน่นอนว่าสามารถดูย้อนหลังได้ในสาม plus หรือว่า Netflix ก็คือสามารถดูย้อนหลังได้เลยหรือว่าอุ๊ยมันยังมีฉากไหนที่น่าสนใจหรือเข้มข้นมาก ๆ อยากดูอีกก็สามารถดูย้อนหลังได้ที่ทั้งสาม plus แล้วก็ Netflix เลยค่ะ
ใช่ครับ
อุ้ยขายของเก่งนะจ๊ะเออต้องสมสมกระจกนอกเนาะ
โอ้สุดยอด
เออ
แน่นอนค่ะ
แล้วก็ฝากด้วยวันละครออนถ้าแบบว่าใครอยากสนุกแบบลิ้มรสแบบละครจริงๆดูสดได้ดีที่สุดแล้วก็มาร่วมเล่นอ่าเทรนในอ่าโซเชียลมีเดียกันด้วยครับ
อ่าโอเคอ่ะโอเคค่ะโอเคอ่ะเดี๋ยวมองตรงนะลูก
ขอบคุณครับขอบคุณ